ครับผมเป็นวันบุญชนะ
วันนี้เจอกับใครวันนี้
แม่มอสสาชีแบบ
โอ้โหเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย โอ้รู้สึกจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยนะเราซ้อมที่ไหนรอบนี้
อยู่ถนนขอนแก่นครับ
ขอนแก่นกี่วันซ้อมมา
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราประเภทยังไงเสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็มีทุกอย่างครับ
หัวจิตหัวใจตอนนี้ดีดีขึ้นยัง
ครับ
ดีนะอ่ะเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ก็ร้อยกว่าครั้งได้
ร้อยกว่าครั้งนะสามไฟหลังเป็นไง
ก็ชนะหมด
ชนะหมดเลยนะล่าสุดชนะใคร
ชนะ โมฮอกแล้วก็ เงาะ ป่าแล้วก็ไอ หยกมรกตครับ
ช่วงหลังกลับมานี่ถือว่าสภาพจิตใจดีขึ้นนะนะ วางแผนยังไงวันนี้เจอแมมมอส
รอดูรอดูบนเวทีครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
คุมไหมเนี่ยคุมกิโล
ก็สามกับสี่รถ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กหนองบัว
ก็ขอฝากแฟนคลับหนองบัวลำพูก็แฟนคลับภูมิเจียนช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์แบบวันนี้ก็มาเกิดที่กรุงเทพแน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับผมแมมมอส สอราชีครับ
แมมมอสอ่าวันนี้เจอใครครับ
เอ่อเพชรสุวรรณครับ
เคยชกกับเขาไหม ยังไม่เคยวันนี้พิกัดได้ร้อยยี่สิบแปดเมื่อเช้ามาสอบนี่เป๊ะเลยดิ ซ้อมอยู่สระบุรีเหมือนเดิมซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็มาต่อจากที่ไม่ได้ต่อจากศิลานนท์ครับ
เออก็เลยซ้อมมาเรื่อยๆนะเรานี่ประเภทไงเข่ารู้ฝีมือ
เข่า
เข่าชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
หกสิบเจ็ดสิบนะ ความสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
เราน่าจะลอยกว่าเขานะเราสูงน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองหกสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
แปดครับ
สิบแปดสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะครับ
ชนะหมดเลยนะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดแต่ไม่ได้ชกครับ
อ่าไม่ได้ชกนะวันนี้เป็นไงบ้างน้ำหนักนี้
พอดีครับได้
ต้องคุมไหมต้องคุมไหมสักกิโลได้
สองสามโล
ก็ไม่เยอะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สระบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับฝากเชียร์ผมครับ
โอเคขอโชคดีครับผม